ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่งานเปิดตัวสุดยอดเทคโนโลยีของสมาร์ทโฟน Power to Win หรือว่าเต็มแม็กซ์ในทุกแมตช์ iQOO Neo 10 ครับ
iQOO Neo 10 มาด้วยกันทั้งหมด 2 สีให้เลือก ระเบิดพลังกันได้แบบเต็มแม็กซ์ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 8s Gen 4
เป็นไงบ้างฮะ
ผมแอบอยู่ครับผม
แอบอยู่เอากิน
หาผมไม่เจอหรอก
อยู่ใช่ไหมยังบอกไม่ได้ว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบใช่ไหม
ทีมผมได้เปรียบครับ
อ้าว ทีมของกิจงายเอาชนะไป
ได้มาลองเล่นโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่เขาบอกว่าเป็นโทรศัพท์ที่ตอบโจทย์สำหรับเกมเมอร์มากๆ
เขาบอกว่ามันระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ดีจริงๆ
ครับผม
iQOO Neo 10 เต็มแม็กซ์ในทุกแมตช์
iQOO.